อิหร่านผนึกเลบานอน อิรัก เยเมน จัดเรือรบ สามพัน ลำ ซ้อมรบปิดอ่าวเปอร์เซีย วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash Big War เนื่องในโอกาส ฉลองวันคุดสากลนะคะ ในโลกของอิสลามนั้นเป็นวันที่มีความหมาย อิหร่านจัดงานฉลองยิ่งใหญ่ เพื่อแสดงจุดยืนต่อการสนับสนุนปาเลสไตน์การซ้อมรบที่อ่าวเปอร์เซียนี้เป็นหนึ่งในงานที่สำคัญที่สุด กองกำลังทางเรือจากกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม หรือ ไอ อาร์ จี ซี รวมกับกองทัพเรือจากพันธมิตรนะคะ มีเลบานอน อิรัก และเยเมน จัดการซ้อมรบทางทะเลร่วมกัน แสดงพลังต่อต้านสหรัฐและอิสราเอล พร้อมแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สนับสนุนปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาการฝึกซ้อมเริ่มขึ้นตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ ครอบคลุมพื้นที่อ่าวเปอร์เซีย ซึ่งมีพื้นน้ำกว้างใหญ่ถึง สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร รวมทั้งพื้นที่ชายฝั่ง มักราน และทะเลแคสเปียน คือในระหว่างพื้นที่การสู้รบที่อิหร่านมองว่าเกิดเหตุมันจะต้องกินเนื้อที่เหล่านี้ ก็เรียกว่าจัดเต็ม ตรงกับช่วงเวลาที่อิหร่านเตรียมการฉลองวันคุดสากลในวันศุกร์คือวันนี้นะคะ จะมีขบวนพาเหรดทั้งทางเรือทางบก มีเรืออิหร่านและพันธมิตรหลายพันลำนะคะ รวมทั้งเรือบรรทุก ยู เอ วี ชาฮิดบาเกรี ก็คือเป็นเรือบรรทุกโดรนลำแรกก็ว่าได้ เรือรบฟริเกตชาฮิดราอิส อาลีดาลวารี และเรือเร็วจากกองทัพเรือ ไอ อาร์ จี ซี เต็มเพียบรวมด้วยกับหน่วยทางทะเลพลเรือนของอิหร่านและพันธมิตรทั้งสามประเทศ พลเรือตรีอาลีเรซาตังซีรี เขาเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือของ ไอ อาร์ จี ซี นะคะ ออกมาประกาศว่างานนี้มีเรือรบประมาณ สามพัน ลำ ทั้งขนาดหนักขนาดเบา เข้าร่วมการซ้อมรบและพาเหรดครั้งนี้ เรียกว่าพาเหรดกองทัพเรือนะคะก็ว่าได้ ติดอาวุธมิสไซล์หลากหลายแบบเต็มอัตราศึก ผู้บัญชาการกองทัพเรืออิหร่านยังประกาศอีกว่าเราจะไม่จำกัดการต่อสู้ของเราไว้เพียงแต่กับพวกไซออนที่สังหารเด็กบนบกเท่านั้น เราพร้อมแล้วในทะเลและพวกคุณจะไม่มีทางหนี นี่คือคำประกาศจากความอัดอั้นตันใจของผบ.กองทัพเรืออิหร่านนะคะ พูดตรงๆว่าพร้อมจะลุยกับใครที่สังหารเด็กๆบนบก นั่นก็คือศึกในปาเลสไตน์นั่นเอง วันคุดนี่คือวันอะไร วันคุด เรียกอีกวันว่าวันเยรูซาเล็ม ในแนวความคิดและความเชื่อก็คือ จะปลดปล่อยคนปาเลสไตน์ได้ ก็ต้องปลดปล่อยเยรูซาเล็ม เดิมนั้นเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของปาเลสไตน์ แต่ถูกแบ่งเป็นสอง ฝั่งตะวันออกให้ปาเลสไตน์ ฝั่งตะวันตกให้อิสราเอล กลายเป็นถูกแบ่งและหลังจากนั้นเมื่อปีที่แล้ว อิสราเอล สมัยไบเดนนี่แหละค่ะ อิสราเอลยึดเยรูซาเล็มทั้งหมดว่าเป็นเมืองหลวงของตัวเอง อันนี้ในสหประชาชาติไม่ได้รับรองนะคะ วันเยรูซาเล็มหรือวันคุดนี้มีชื่อเป็นทางการว่าวันคุดสากล International Quds Days ชื่อเดียวกันกับกองทัพพิเศษหรือหน่วยรบพิเศษคุดของอิหร่านค่ะ เป็นกิจกรรมประจำปีจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนปาเลสไตน์ ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนรอมฎอน ถือศีลอดอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมนะคะ เพื่อแสดงการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ การต่อสู้ของปาเลสไตน์ต่อต้านอิสราเอลและลัทธิไซออน นี่เป็นการเปิดเผยจุดยืนอย่างชัดเจนและเป็นทางการด้วย เพราะว่าในงานนี้เต็มไปด้วยธงของปาเลสไตน์ ไม่ว่าจะในเรือของอิหร่าน หรือเรือพันธมิตรเข้าร่วมนะคะ แน่นอนมีเยเมน เลบานอน อิรัก ชัดเจนเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่มีการแท็กทีมของพันธมิตรอาหรับแสดงศักยภาพการรบทางทะเล โดยประเทศที่มีศึกกับสหรัฐและอิสราเอลทั้งนั้น ทั้งในอดีตและปัจจุบัน อิรักอดีตใครโจมตีอิรัก ปัจจุบันก็กำลังจะถูกโจมตี โดยหลายกลุ่มนะคะ ซึ่งเป็นกองกำลังที่ไม่ค่อยถูกกฎหมายซะด้วย อิรักจึงใกล้ชิดอิหร่าน แม้จะถูกเตือนให้ออกห่างอิหร่านก็ไม่สนใจงานนี้มาร่วมด้วย อิรักแล้วใครอีก เลบานอน เลบานอนพยายามกีดกัน คือทางสหรัฐและฝั่งนาโต้เนี่ยพยายามกีดกันไม่ให้เลบานอนมาสนิทกับอิหร่าน เลบานอน รู้ทาง ขืนทิ้งอิหร่าน ตัวเองก็ไม่น่าจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้มาซ้อมรบด้วย เยเมนล่ะ นี่เลยกำลังรบกันอยู่แถวทะเลแดงเลย เกิดอะไรขึ้นตูมตามอ่าวเปอร์เซีย พร้อมรบ กองเรือรบ สามพัน ลำ พร้อมลุยค่ะ ทั้งประเทศที่เคยมีศึกและกำลังมีศึกมาร่วมซ้อมรบครั้งนี้ ปัจจุบันการที่สหรัฐเปิดศึกเยเมน เพื่อส่งสัญญาณถึงอิหร่าน แนวรบปราบเยเมนจะไม่จำกัดอยู่แค่ทางอากาศและทางทะเลเท่านั้นนะคะ สหรัฐจะต้องรุกคืบยกพลขึ้นบกที่เยเมนแน่นอน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ในไม่ช้านี้ อิหร่านเตรียมพร้อมขั้นสุด ขณะที่ทรัมป์ก็สั่งขนบินรบทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ เคลื่อนกำลังทหารด้วยเข้าสู่ที่ฐานทัพลับยุทธศาสตร์มหาสมุทรอินเดีย เตรียมการถล่มอิหร่านแล้วค่ะ กูรูมะกันเตือนสหรัฐจ่อใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์โจมตีอิหร่านเยเมน วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ตอนนี้นะคะ เรื่องร้อน ฮือฮาเอาละสิ ประเทศคนดีสีอเมริกา ประธานาธิบดีทรัมป์ ออกมาประกาศชัดนะคะ ว่าจะทิ้งระเบิดใส่อิหร่าน หากพวกเขาไม่ยอมเจรจากับวอชิงตัน เกี่ยวกับการยุติโครงการนิวเคลียร์ ประธานาธิบดีอิหร่านเพิ่งปฏิเสธเจรจาโดยตรงกับวอชิงตันนะคะ แต่เปิดทางเจรจาอ้อมไว้ เมื่อหลายวันก่อนยืนยัน เพราะอ้างสหรัฐมีแต่คำโกหก พวกเขาจะเรียกร้องไม่หยุดไม่พอ เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการฝ่ายเดียว และไม่เคยปฏิบัติการตามคำสัญญาเลย แม้แต่ข้อเดียว อิหร่านจะไม่คุย ท่ามกลางการกดดันและข่มขู่คุกคาม ประธานาธิบดีทรัมป์ให้สัมภาษณ์กับสื่อ เอ็น เอ็ม ซี News บอกว่า หากอิหร่านไม่ยอมทำข้อตกลงกับเรา ก็จะมีการทิ้งระเบิดเกิดขึ้น ทำให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะว่าจะมีการทิ้งระเบิดแบบที่ทรัมป์เคยทำมาก่อนแล้ว มันจะเกิดขึ้นจริงถ้าพวกเขาไม่ยอมทำข้อตกลงกับเรา หลังจากนั้นผมจะรีดภาษีเล่นงานพวกเขา แบบเดียวกับที่ผมเคยทำเมื่อสี่ปีก่อน สี่ปีก่อนนอกจากรีดภาษีแล้ว ปี สองพันยี่สิบ นั่นแหละค่ะ ทรัมป์สังหารนายพลคุดของอิหร่าน นายพลโซไลมานี หนี้เลือดนั้นยังไม่ได้ชดใช้ อิหร่านสัญญาว่าจะดำเนินการทางกฎหมาย แต่ไม่เห็นความคืบหน้านะคะ เพราะว่าส่งเรื่องไปศาลโลกก็เงียบงันมาจนถึงทุกวันนี้ ทำให้สหรัฐใช้อันนี้แหละ มาอ้างว่าอิหร่านหมายหัวจะลอบสังหารทรัมป์ตลอดเวลา ทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ย ทรัมป์คงรู้ว่าที่ตัวเองรอดการลอบสังหารที่ผ่านมา สองสาม ครั้งเนี่ย อิหร่านหรือเปล่า ไม่งั้นทรัมป์จะเปิดศึกกับ Deep State ในสายตาของเขาทำไม ผู้นำสูงสุดของอิหร่านเตือนว่าจะมีการตอบโต้อย่างรุนแรง ถ้าประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐโจมตีอิหร่าน ทรัมป์ขู่ เพื่อสร้างแรงกดดันให้อิหร่านทำตามที่ตัวเองต้องการ ด้านกูรูชื่อดังของสหรัฐนะคะ สกอตต์ ริตเตอร์ และแม็กเกรเกอร์ นี่เป็นนายทหารเก่า ทำงาน ซี ไอ เอ เก่าทั้งคู่ ออกมาเตือนว่าหากอิหร่านไม่ยอมร่วมโต๊ะเจรจากับสหรัฐมีความเป็นไปได้ ที่สหรัฐจะใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์โจมตีอิหร่าน พร้อมๆกับเยเมน มีรายงานการเคลื่อนไหวของสหรัฐนะคะ ส่งบินทิ้งระเบิดล่องหน บี สอง ที่บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ด้วย ได้เข้าประจำการที่ฐานทัพลับเกาะดิเอโกกาเซีย มหาสมุทรอินเดีย พร้อมลุยศึกแล้ว รอคำสั่งประธานาธิบดีเท่านั้น การโจมตีเยเมนอย่างต่อเนื่องนี่ดำเนินมากว่าสัปดาห์แล้วนะคะ เอาเยเมนยังไม่อยู่ สหรัฐไม่สามารถยกพลขึ้นบกที่เยเมนได้ แม้ว่าสั่งเรือบรรทุกเครื่องบินวินสัน ลำที่สองแล้ว เข้ามาช่วยทรูแมนที่ทะเลแดง ยังไม่ปรากฏตัวค่ะ ปล่อยเยเมนซัดกับทรูแมนทุกวัน และกองเรือพิฆาตของสหรัฐก็เผชิญหน้ากับเยเมน บางวันเห็นบอกว่าสู้กันเป็นหลายชั่วโมง ดุเดือดนะคะ แต่ยังยกพลขึ้นบกไม่ได้ เพราะว่า เออ ทั้ง ยู เอ อี กับซาอุดิอาระเบีย ไม่น่าจะเอาด้วย ทั้งในขณะเดียวกันนะคะ ก็มี ในฝั่งของสื่ออาหรับเหมือนกัน บอกว่าสงสัยว่ามีการเคลื่อนไหวชายแดนของที่ติดกับซาอุกับ ยู เอ อี แต่รายงานหลักยังไม่มี ดังนั้น พฤติกรรมการยกพลขึ้นบกยังไม่เกิดขึ้นภาคพื้นดินนะคะ ทางบก แต่การโจมตีทางอากาศและทางทะเลลุยกันเดือด ทางอากาศเนี่ยสหรัฐยังเป็นหลัก เพราะว่าส่งบินรบทั้งสหรัฐและสหราชอาณาจักรส่งบินรบมาโจมตีเยเมนทุกวันมีความเสียหาย มีพลเรือนทหารเสียชีวิต มีข่าวด้วยว่าพี่ชายของผู้นำฮูตี ซึ่งเป็นทหารในกองทัพเยเมนนะคะ เสียชีวิตด้วย แต่ล่าสุดก็มีรายงานนะคะ ว่าเยเมนสอยบินรบสหรัฐไปได้หนึ่งลำ พรุ่งนี้น่าจะมีรายละเอียดว่าลำไหนชื่ออะไร ตกที่ไหน เมื่อแนวรบในทะเลแดงไม่เป็นไปตามคาดของทรัมป์ กดเยเมนไม่อยู่นะคะ มิหนำซ้ำยังสามารถโจมตีกลับในเรือขนบินรบของสหรัฐ และโจมตีอิสราเอลด้วย ประสานกับกลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์ โอกาสที่ทรัมป์จะเซอร์ไพรส์ทุกคน ด้วยการถล่มอิหร่านและเยเมน ซึ่งตอนนี้ถือว่าแกร่งที่สุดนะคะในบรรดาแนวร่วมต่อต้าน สหรัฐอาจเชื่อว่าตอนนี้กดฮิสบุลลอฮ์ได้อยู่แล้วคุมเลบานอนได้ ฮามาสยังไงก็เสียเปรียบอิสราเอลเพราะไม่มีบินรบ ใช้กลยุทธ์ หน่วยย่อยหรือ กลยุทธ์กองโจรก็ยืดเยื้อต่อไปแต่ยังไม่เบ็ดเสร็จเพราะว่าอิสราเอลเหนือกว่าในแนวรบทางอากาศเหนือกว่าฮามาสอยู่แล้ว ถ้าอิสราเอลออกหน้าโจมตีอิหร่าน น่าจะโดนสวนกลับอ่วมแน่นอนทรัมป์จึงส่งซิกว่า จะทำเหมือน สี่ห้า ปีก่อน สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะสังหารแม่ทัพคุดลอยนวลมาถึงทุกวันนี้แล้วก็กดดันเอ่อคว่ำบาตรอิหร่านหนักอีกทรัมป์บอกว่าจะทำเหมือนสี่ปีก่อน งานนี้อาจเล่นใหญ่นะคะ ฝ่ายวิเคราะห์ของสายอาหรับเขากังวลว่าการลอบสังหารผู้นำเป็นหนทางหนึ่งซึ่งมองข้ามไม่ได้เพราะทรัมป์ทำมาแล้วอีกทางหนึ่งอาจเป็นดังที่กูรูของสหรัฐเตือนมาว่าทรัมป์อาจจะใช้ขีปนาวุธนิวเคลียร์ปิดจ็อบอิหร่านและเยเมนเพื่อคืนความยิ่งใหญ่ให้สหรัฐและอิสราเอลมาลุ้นกันค่ะว่าถ้าทรัมป์ยิงนิวเคลียร์ใส่อิหร่านทั้งอิหร่านและพันธมิตรโลกหลายขั้วจะตอบโต้อย่างไรโดยเฉพาะ รัสเซียก็ลงนามพันธมิตรยุทธศาสตร์ครอบคลุม ยี่สิบ ปีกับอิหร่านเชียวนะคะจะปล่อยอิหร่านโดนสหรัฐโจมตีฝ่ายเดียวหรือจุดว่าไฟทั่วโลกที่ยังคุโชนอยู่จะปะทุแรงขึ้นกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สามอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงค่ะ แตกหักอิหร่านลั่นพร้อมรบสหรัฐ ติดตั้งขีปนาวุธสามเกาะเล็งเป้าฐานทัพมะกันอังกฤษ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลกวันนี้เรื่องร้อนประจำเดือนเมษายนนะคะเพิ่งจะจบวันฉลองวันหยุดตรุษอีดิลฟิตรีของคนมุสลิมไป ผู้นำสูงสุดแห่งอิหร่านออกมาประกาศพร้อมรบสหรัฐและอิสราเอลค่ะ ขณะที่รัสเซียจีนก็ประกาศยืนยันจะเคียงข้างเตหะรานพร้อมสนับสนุนอิหร่านให้มีโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองเพราะเป็นสิทธิอธิปไตยที่ชาติอื่นๆต้องยอมรับเรียกว่าไม่เกรงใจอเมริกาแล้วนะคะประกาศชัดยังไงก็เคียงข้างเตหะรานในระหว่างการกล่าวคำสุนทรพจน์เนื่องในวันหยุดอีดิลฟิตรีที่กรุงเตหะรานเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้นะคะท่านผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาตอลลอฮ์คาเมเนอีเตือน วอชิงตันและอิสราเอลว่าจะต้องเผชิญกับการตอบโต้ที่รุนแรงและเท่าเทียมกันหากพวกเขาโจมตีอิหร่านตามคำขู่อย่างก้าวร้าวและเย่อหยิ่งคือที่จริงไม่ได้ประกาศรบใหญ่นะคะแต่มันก็คือประกาศนั่นแหละเป็นภาษาที่อ่อนโยนแต่เข้มแข็งเหมือนส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่าศึกใหญ่มาแน่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านให้สัมภาษณ์นะคะกับสื่ออังกฤษ The Telegraph เขาบอกว่าอิหร่านจะโจมตีฐานทัพเรือของอเมริกาอังกฤษแน่นอนที่เกาะดิเอโกกาเซียกลางมหาสมุทรอินเดียนั่นแหละเพื่อตอบโต้การโจมตีของสหรัฐและอิสราเอลหากมันจะเกิดขึ้นจะไม่มีการแบ่งแยกระหว่างการโจมตีกองกำลังอังกฤษหรืออเมริกาหากอิหร่านถูกโจมตีจากฐานทัพร่วม ในภูมิภาคนี้หรือภายในระยะโจมตีขีปนาวุธของอิหร่านไม่รอดแน่เมื่อถึงเวลาไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นฐานอังกฤษหรืออเมริกันหรือแม้แต่ตุรกีจะต้องตกเป็นเป้าหมายหากฐานทัพของประเทศใดถูกใช้โดยกองทัพอเมริกัน ที่เขาพูดอันนี้ก็คงหมายถึงไซปรัสด้วยนะคะที่นั่นน่ะกองกำลังทางอากาศเพียบตั้งแต่สมัยไบเดนยังไม่ได้กลับบ้านและ ที่ไซปรัสส่วนเหนือเป็นของตุรกีส่วนใต้เป็นกองทัพของกองกำลังผสมสหรัฐสหราชอาณาจักรที่พูดถึงตุรกีเพราะตุรกีคือนาโต้และมีท่าทีที่ไม่อาจเชื่อใจได้ว่าจริงๆแล้ว อยู่ข้างไหน เขายังบอกอีกค่ะว่าอิหร่านนั้นมีอาวุธที่เหมาะสมสำหรับการโจมตีไปยังแผ่นดินใหญ่ของอเมริกาด้วยและฐานทัพต่างๆของอเมริกาทั่วภูมิภาคตะวันออกกลางรวมทั้งในไซปรัสมีขีปนาวุธคอรัมชารุ่นใหม่พิสัยกลางและโดรนโจมตีทางเดียวชาเฮด หนึ่งสามหก บี ตัวใหม่นะคะมีพิสัยโจมตีไกลถึง สี่พัน ถึง หกพัน กิโลเมตรนั่นคือเวลานี้อิหร่านพร้อมมากติดตั้งขีปนาวุธบนเกาะยุทธศาสตร์สามแห่งใกล้ช่องแคบเฮอร์มุสแล้วนั่นคือการคุมเส้นทางโลจิสติกเส้นทางขนส่งน้ำมันของโลกเข้าไปแล้วค่ะภาพถ่ายทางอากาศแสดงชัดว่าสหรัฐนั้นส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด บี สอง เครื่องบินล่องหนด้วยนะคะไปประจำการที่เกาะดิเอโกกาเซียแล้ว และเที่ยวแรกได้ส่งไปบอมเยเมนแล้วนะคะ ส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบินชุดที่สองก็คือ ยู เอส เอส Vinson แต่ยังมาไม่ถึงค่ะถือว่าเป็นชุดที่สองนะคะที่จะส่งมาทะเลแดงแปลว่าชุดแรก คุมหรือกดเยเมนไม่อยู่นั่นเองนอกจากนี้ทรัมป์ยังออกมาขู่อีกนะคะว่าจะใช้มาตรการคว่ำบาตรและก็ ขู่ใครก็ตามที่คบอิหร่าน หรือค้าขายกับอิหร่านจะโดนภาษีศุลกากรทางอ้อม คือใช้ภาษีระดับสูง คว่ำบาตรอิหร่านแล้วก็เพื่อนบ้านอิหร่านหรือใครก็ตามที่คบอิหร่านด้วย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐนะคะ ริพับลิกันนั่นแหละ อิลิสเตฟานิก เป็นพันธมิตรของทรัมป์กองเชียร์แหละ ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าจะเกิดการทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง และเกิดความเลวร้ายต่อเศรษฐกิจอิหร่าน เราจะใช้แคมเปญกดดันขั้นสูงสุด ถ้าใช้แต่มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอิหร่านสะเทือนนะคะ แต่ไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่าโดนมาแล้ว ยี่สิบ ปี ไปลงนามกับเขาสัญญาว่าจะปลดคว่ำบาตรไม่ทำเลยแม้แต่ข้อเดียว อยู่มาวันหนึ่งสหรัฐโดยทรัมป์นั่นแหละฉีกสัญญาซะงั้น แล้วก็ไม่เคยทำอะไรเลยแม้แต่ข้อเดียว นั่นก็คือบังคับอิหร่านให้ปฏิบัติฝ่ายเดียว นั่นแหละค่ะคือบทเรียนที่อิหร่านประกาศว่าจะไม่คุยตรงกับทรัมป์อีกแล้ว เพราะไร้ประโยชน์ แต่เปิดช่องทางการทูตนะคะ ยินดีจะคุยทางอ้อมผ่านโอมาน สหรัฐจะอ้างว่าอิหร่านหัวแข็งไม่ยอมเจรจาไม่ได้ เพราะหนทางการทูตเปิดไว้แล้ว ทำหรือไม่ทำอีกเรื่องหนึ่ง แต่ไม่คุยตรง เพราะไร้ประโยชน์ อิหร่านกลัวที่ไหน ปฏิเสธการเจรจาโดยตรงกับทรัมป์ แต่เปิดช่องทางทางการทูตโดยอ้อมไปแล้ว ที่สำคัญทำจดหมายแจ้งทรัมป์ไปแล้วด้วย ว่าจะขอเจรจาผ่านโอมานเท่านั้น ขณะเดียวกัน แม่ทัพอิหร่านก็ออกมาประกาศนะคะ เตรียมขีปนาวุธพร้อมแล้ว พร้อมใช้งานในสถานที่ที่แข็งแกร่ง ทนต่อการโจมตีทางอากาศ ที่เปิดเผยฐานขีปนาวุธใต้ดินใหม่นั่นแหละ แล้วที่สำคัญภูมิประเทศอิหร่านเต็มไปด้วยภูเขานะคะ ยากอยู่หรอกต่อให้ใช้บังเกอร์บัสเตอร์ก็ไม่สามารถทะลุภูเขาทั้งลูกได้นะคะ ทำให้อิหร่านค่อนข้างมั่นใจ และหลายคนก็มองว่าน่าจะอยู่ใต้ภูเขา นอกจากนี้การได้ติดตั้งขีปนาวุธบนเกาะยุทธศาสตร์ สามแห่ง อันนี้ทางตะวันตกของช่องแคบเฮอร์มุสนะคะ นี่แหละจะทำให้อิหร่านสามารถควบคุมน่านน้ำโดยรอบ และโจมตีฐานทัพสหรัฐได้รอบด้าน ตลอดทั่วภูมิภาคตะวันออกกลางนี้เลย ตอนนี้ก็ล็อกเป้าฐานทัพลับดิเอโกกาเซียแล้วนะคะ รวมทั้งไซปรัสอีกด้วย ช่องแคบเฮอร์มุสยังคงเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการศึก ใครคุมผู้นั้นเหนือกว่านะคะ ในยุทธการภาคท้องน้ำและทางบก เนื่องจากจุดนี้เป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันซึ่งเป็นยุทธปัจจัยสำคัญของโลก และที่สำคัญปิดเมื่อไหร่ สะเทือนเศรษฐกิจทั้งโลก อิหร่านสามารถควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์เหนือศัตรูในตะวันออกกลางได้อย่างชะงัดเชียวค่ะ อาณาเขตการเคลื่อนไหวทางทหารนั้นสามารถครอบคลุมอ่าวเปอร์เซีย ทะเลอาหรับและเมดิเตอร์เรเนียนด้วย เรียกว่าตอนนี้เตรียมกันขั้นสุดแล้วนะคะ ลุ้น ใครกดปุ่มก่อน ถ้าแพ้ต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามค่ะ